About uh, that, uh, they play ah, the uh, pipe from the offlane, sven position five with the one. <inaudible> yesterday, it was pretty much four heroes buffing up dragon knights That was the play. game, yeah. Which means you're gonna have to buy the pipe on the mid void here, so it'll be an interesting development for Tundra to see where they fit those auras in. do You think he's actually gonna go that? No, <laughs> <laughs> interesting. So, I mean, let's talk about this mid void for a little bit because it is obviously the, the flashy pick here, the tops and special. แต่อ t มก็เล่นทางด้านฝั่งไอ้กบออฟเลนพูดจะปึ๊บแตกปั๊บเลยกบออฟเลนไปแล้วหนึ่งครับนะเมื่ก่อนหนึ่งสวยครับทางด้านโนของฝั่งไอ้ทีมทันดาผม ไปขึ้นมาแบบนี้อ,อยู่ยังแล้วแรมซี่ตัวแตกเรียบร้อยสกอร์ครับหน,นึ่งตัวหนึ่งครับตอนนี้ตีเสมอเข้ามามได้ครับฟอร์ฮอนโซลเคิลมาเก็บที่นั่นฟังวอชเชอร์ลุนไปโดดกับ์ตซอบสัน <arina S 1> อูเพียวและทอย หกกีทับมาฮะด่านตัวของฝั่งนั้นสกริปเตอร์จัดการครับตัวของนายคลาสไปเรียบร้อยอ๋อเด็กอายุยี่สิบเม่อวาใช่ไหมโจหิวกี อีเพีสักซาัวันนี้ครับทางด้านแรมซี่ถอยครับทางด้านโดหองฝั่งเซเนคิงกับคลิปก็บอกแต่พายอ้าวเจอสวนครับบุกเข้ามาเยอะเกินปิดไม่ได้ครับวางอุ้ยทามโซนเลยวะเฮ้ยเอาแล้วก็ออกไม่ได้ก็เจอพี่ทอมสันทามโซนเข้าไปครับ สกิเตอร์ครับร่วงนะเจอท,ทม์บบทโซนวีท็อปเอาแล้ว4-3่สาตัวนี้ไวมอนครับโดนคุกกี้มาแบบนี้ล็อกคืนไปสกิเตอร์โนนร,รโนินเดอร์ม,มุมแค,คบครับอัดเทนาน่าไนคาร์ดกับคืนอยู่ดีขึ้นมาเป็น4-5ทันด้าฟอลคอนครับเก็บครับทางด้านโอของฟังคีปาร์ชุดใหญ่ ถ้าไม่ได้เลี้ยงแบบดูสแต่ใครไปยืดเดย,เยือเรื่อยฮะแล้วเข้ามาก็มาลีนมองเห็นการลากคีคบฮะโลรลิงเดอร์สตาร์ทเปิดไปครับจะหยุดลูกบอลครับไม่ทันจริงๆครับร่วงครับแรมซี่ เมื่อกี้จะโฮกใส่ลูกบอลแล้วครับได้แค่ง้างอ้าปากเสียงไม่ออกเบตตาเขมาครับสตานแล้วก็อิมเพลกลกางอันนาเขตอารามส่งซ่อนม่านเรียบร้อยครับเดินไม่ออกกบมาลีนเปิดดันทามโซนแต่เย็บยับเลยเล่นหิมคุก เปิดมาครับทางด้านนี้บอลลูไซฟ้าแดักเสน่ห์คิงครับล่วงไปครับเรียบร้อยเอจิสเปย์น้่นฝั่งแรมซี่ครับใช้ตอนที่มีากันนิมครับใช้กองเล่งอ่าดาเมจเขาบผมทำการคิวโรชันได้ง่ายครับสหรับบีสมาเตอร์ มืนมาครับไอผ่าไปจับกบนะกดทางด้านฝั่ง Shadow Dan ครับอุ้ยเรียบร้อยโดนจับจริงครับ ATF มาซะลึวครับเราก็น่าจะโวโดนวอดดักอยู่หรือเปล่าด้วยอ็เลยแตกผ้าบอดสรัก ด้านโนของเคียนนยก็มาเป็นบิงหลกัลกๆก็สลาก,กับแพงกัว,วพอมีตังึงตอนนี้สวนเขาก็พร้อมแล้วเขามาเปิดครับสลาเก,กีเ่ยวไปเอเทียครับอาเพียวมาเดไดใส่ฝ้าละว,วูคองมาต่อฮะ ไอ้พาดเปิดผ่านไปแล้วไายมารอาหยุดลงไว้ดาเมจปิดไ,ไว้รอคุกกี้ถอยได้ไหมเอาเดินถอ,อยกลับยังไงครับน่ะชอนไม่ถึงและโบกมาที่ด้านมังกรจากคิโลจากคิโลครับรอยหรือเปล่าโยกลบด้วยเบสครับไตอ้อมมากดว่าชอรดนตี รียบร้อยไวายมอนฮะเมมเกิดจนง่วงเมมหนักครับหายมารอเปิดมาครับบทไปใส่แพงโกครับไม่รอดครเก็บเชนมารีนไปเวอร์รี่เวอร่นแฮงดั้ลซินิคิงครับผมก็อ้อมมา และก็บูคองยังไม่เปิดแต่เจอโรลิงฮันเดอร์รวบมาใส่เฟรนเดิ้ลไวปิดเฟรนเดลไวได้ไหมทันอยู่ครับแต่โดนโดลอยไงฮะแต่ว่าทั้งนั้นฟังสกิปเตอร์แยกล่างดึงครับไม่ไหวก็เจอวูคองมาครับแล้วเพียวตบย้บเลยฮะดาโดของมารีก็ต่อครับอัลเทอร์นไวมอนไปต่อตรงนี้ว่าไงครับโดนเข้ามากะซาราคุกกี้ทับต่ออีกทีนึงเราได้เน้นตีก็ไปใส่เพียวเพียวไม่รอครับ ทีมไว้ครับซันดาแล้วก็เอาโรชานไปเลยฮะเอจิ้ชิวครับั้งหน้าโนของฝั่งทีมฟอลคอนว่านายเป็นสกิเตอร์ถือหรือเปล่าครับเพราะว่าตายบ่อยๆการเข้าชนจะได้เล่นต่อในเฟสสองครับจุกชีเขาไปครับแล้วก็ยังไงต่อครับกระโดด เกาะพาว e มาอีกทีับไม่ได้ขยับครับชนะโดของฟังไ้นิกแอกสซัส,สินครับเขามาสแตนซ์ครับมอต้ายอดลงต่อ <c oughs> ทีไม่น่ารอดครับกิเตอร์บนจัดการครับทางฝั่งไวมอนสไปนั่นเองครับ ผ่านครับผมแล้วยกมาต่อยครับสลากนี่จิ้มยับเลยครับดูสแตนเดือนนายคลาสไม่รอดครับรัเมื่อรอหยุดมาที่ด้านฝั่งมาลีนมาลีนครับผมได้เด็ชราวรับทางด้านฝั่งสลากเซฟไว้สวยครับเอเทีฟแล้วไวมอนก็ว้าปครับไปก่อน จี้มาเจอแรมซี่ครับผมช่วงไปหนึ่งทีแรมซี่กดฟรีครับเดี๋ยวตีลิฟดูดมาเจอไอพาดพักออกมาครับโดดใส่คืนครับไม่สนใจได้โดนของฝั่งไวมอนเรียบร้อยโอ้โหโบสถ์ทับศรไปครับเรียบร้อยครับไม่ได้ขยับเลยชิโก้มาต่อครับทันที่นายคาเจอโรดิเอนเดอร์ครับหนีกลับไปได้ครับขึ้นบ้านเลยแล้วกันฮะ You're just bleeding. Some room for Tundra to operate in. Looking for snaking. Not snaking, and does manage to get off the roar before he can disappear into the trees. And Nightclass will chain that stun. Alright, they find a little bit. See, couriers back up. Thompson, he's gonna have to throw down the time zone. Salak, the little loo. Oh, no, We're dispersive. Loading it up, but Masu, I got bought a side farm. I'm not loading it up. มอต้าหยอดไปครับทางด้านฝั่งเพียวว่าไงต่อบีเคบีเปิดเ,เพียวด้าโดของเอทียจัดก,การแรมซี่ไปแล้วมาลีจัดก,การไว้มอนต่อฮะแลวตรงนี้ครับจ่วงนั้นท็อปสันย้ำอีกหนึ่งรารอกระบอกครับมุดไปชารโดแดนแล้วก็เหลามานาจนหมดเลยครับเหลาแล้วเหลาเหามานาก็มานาเด้งทันไปเร็วที่ดูดมาตีท็อปสาันแตกไปอีกหนึ่งครับดาวบคิวนั่นเอทีเอฟครับ มาลีนเต็มท็อปสันแล้วครับรูปคมนะแล้วก็ยิ้มให้พี่ท็อปตีลาเวอร์เทียสีเก็แตกไปแล้วครับเดอะบีสมาร์เตอร์ก็ซื้อเกิดมาครับยังไงตอนนี้ครับเลวาลิตี้ลิฟจ้วงมาย้ำอีกครั้งด่าตัวของฝ่ายนิวูคองมันพยายามจะครอบผมครอบไม่ไหวครับแตกคู่ครับแรมซี่กับนั่นตัวของนายคลาสตีสเนคิงไปครับแต่นี่ครับผมกัดฟันตีครับทางด้านฝั่งโทัวร์ครับเรียบร้อยจีจีคอฮะ เป็นหน้าตัวของฝั่งทีมครับฟอลคอนชนะทันดาไปก่อนในเกมแรกครับด้วยความจีจาร์ของฮีโร่ต้านไม่อยู่จีจาร์หมายถึงทั้าตันพันดาจีจาร์เล็ดหิมคุกตอนนี้คุกหนักเลยอันเนี้ยแอมก็เอื้อมแน่นอน It's all the more important that you get off to a good start in the first fight. And they'll back away. think a lot easier on mid if you do win this offlane. So far he's looking okay, but it is... Oh, thank you. Look at it, it is too much for him, and that... Sẽ điểm cho Napfire Nhìn được mãi đến nơi hấp Ảo đồn gang hấp sang đàn phẳng nó sẵn chát đất nền ma thân lưu ạ Ôi dù cay hấp หนื่อมาแล้่านนไปบอลนเดินไล่ตีนคริตต่อชาดิเนื่อมาที่ั่นมาลีนครับเอาจะแตกบทนะแบบนี้บอยที่บอกไปครับกลับไม่ได้ทางนี้เจอเอลเชลครับต้องสตันทิ้งไปก่อน ดาดของฝั่งทัพสันจะไล่ยิงต่อร่าไม่ถึงครับนั่นริวเชดเดอร์อยู่ไกลไปหน่อยนะดาก็ไหนดึงครับผมดาดของฝั่งทัพสันนะริวเชดเดอร์เจาะไปเซนต์มารีนมอต้าหยอดมาอีกครั้งครับทางด้านของฝั่งนายคัทชนนะผมยังมีคริตก็บอกว่าเบรกทางด้านฝั่งมอต้าไว้ถ้ามอต้าเต็มเวลาเรียบร้อยดาก็ไหน โอ้โหสนิทงคริสก็บอกโชว์ตั้งแต่ฝั่งแอฟบิฟ้ยดาเมจไปแล้วและก็ยังไงต่อดาวตัวของฝั่งเนี่ยครับตัวของคริสกับบูชแบกข้อครับแล้วก็จัดก,การในคลาสมาได้นำอยู่ทุกอย่างครับท็อปสันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลัดฮิตนะฮะ จะกคิวหรือไม่ก็ทางด้านฝั่งเลเบลกว่ชาร์กเนี่ยชนมาแต่บูชแวกครอบสองครับสเกตเตอร์จะจฮอจะถอยก็ถอยไม่ได้นี่ทางด้านนายคลาสก็งัดทิ้งกันหมดแล้วน่าจะเอาหมดเลยหรือเปล่าเอาสุดไหมแล้วปอมยิงมาใส่ครับทางด้านตัวของมาลีนก็รับแทนนะจ่ายใส่คีฟต่อ He's given a lot of room to Darks here to operate. They will pick up the skill on sneaking, though. Nobody can really sit up nice here. Nice play, Silence to even out this early game. Nightclass is not going to be level six in the middle. i going to I mean, i dead. dead. <coughs> Another great rotation. <coughs> <in the prayer. coughs> Absolutely. So, great for a bar, and Maureen is <coughs> taking objectives like he should, but I'm going to skip the. the โอ้โหคอนดาวลงเต็มหัวไวมอนแล้วกดอฮิวไปได้ทันครับชาตินักเรนมาชน2แต่นั่นฝั่งสกิเตอร์ก็ล็อกแกมาราครับอัดได้อยู่ดีเปิดซปเปอร์ดัวเซฟตัวเองไหมเผารอบๆไม่รอดครับทันนั้นไวมอนส่วนนายคา์ต้องถอยก่อนฮะวางทางด้านฝั่งวรลริก้าครับผมพยายามจะขยับฮะยังไงดีไม่ไหวครับไม่สามารถเซฟนันท็อปสันได้ครับชาตินักเรนนะครับลงล่างครับ ไปทีน่เซนทอสผมเนทอไม่มีสแตปมผีดนะจนได้ชิวครับแล้วก็เปิดเบสเวลมาสะท้อนยับแล้วเวฟฟอร์ก็มามอต้าต่อฮะบดับทิพไซส์ปิดงานนั่นเอทียไปตีตึงขึ้นมาเป็น47ครับ13นาทีฮะแพ็กไปขวาแล้วครับด้านโนของฝั่งเซงคิงครับ ดาวคอนเทลซูเปอร์โนวาเปิดครับแล้วตรงนี้มองมามาลีจิกาในคลาสแวเท่าที่เห็นคิวเทมิแวบไม่ได้เป็นเหมือนตาเอตบอลล็อกไปครับแล้วก็ชาดเนี่ยชนต่อวอริก้าครับขวางไว้ใส่ด้าสกิเตอร์ต้องปิดงานให้ได้สกิเตอร์ไม่ลอดนะครับแล้วก็ทางด้านฝั่งในคลาสยอมเชนไปสเลชชีนมาบอกทางด้านโดวทันด้าถอยก่อนนะ สันเร่ครับละลายนั T ่นฝ <The Pokemon apan> ั่งตัวนายคลาสครับเรียบร้อยผมคุยสุดการันนายคลาสคร e บไอจีอยู่ที่น่าสกิเตอร์ครับเอ้า ดิวเชเดอร์จอะมาไอทียฟโดนเบิ้ไปครับเบดเมลเปิดมาแล้วก็แซพหินี้ไปได้บูแวกข้อครับแล้วทางด้านฟังอาเพียวยิงฟีรีเปาวิ่งหาหน้าตัวของไอเทียฟครับสกตเตอร์ก็เดินไตอ้อมก้แพงมาในคราสตามหมอนตามแบบไม่หยุดยั้ง เดินตามครับทางด้านตัวของฝั่งฮูดวิงถอยไม่ได้แต่สกิตเตอร์ครับแหลมมาน่าจะเสียไอจิตไปก่อนหนึ่ง <S <S ทีเดียวก็ไม่เสียไอจิตหรอวสวยลแล้วแปลกๆแบบนี้แล้วก็แซมพีครับไล่ล่าตามมา,มามด้านเอเทียก็บดไปที่ตัวของไววอนไวบอนฮิวฮะรเบรดไฟพ่นมาต่อที่นั่นเชนรวบใส่กำแพงมาครับทางนั้นแรมซี่ครับแล้วก็ตีย้ำๆครับชาักเน็ตก,กว่าสอไปครับ มาลีนครับแล้วก็ทั้งด้านตัวของฝั่งนะสกิเตอร์เสียจิตน่าจะเอาต่อหรือเปล่าก,ก็ปี้ครับทางด้านใจาโรมาโรเกตบอลาณครับผมแล้วก็บูชาย่ครอบมาครับรีชเชเดอร์เจาะทางด้านท็อปสันเก่เรื่อสก,นะสกิเตอร์ปลายส่วนอัพพิโอรครับจัดการครับคริสไปได้นั่นเองเสียพิสาคกับฟอลคอนครับดานนี้ก็ไซโคลทิ้งไว้ครับแลว้วก็ถอยเขาเสียจริง ซันเร์ไปชัดตอบดักเนสมาต่อฮะทางด้านนี้ก็กำแพงขั้นไว้ต้องถอยบ่ามาเรนี t f ก็เข้าจี้มาครับตอดล็อกมาครับใส่สแ a p ไฟดอกเป็นไฟไม่ได้ครับดังคอนเทลมงต่อครับทีนั่นมอฟฟิงอ๋อเสียฟีเรื่อเกือบแล้วครับ ถ้ามีซีซีหนากว่าน,น,นี้เรียบร้อยครับบูบได้ครับ เปิดไปครับฝั่งนี้ก็จะถอยถอยไม่ได้ครับแบบสี่กันโดนลุมฮะโดนลุมแล้วเหล่าแล้วก็ดับเบิลเอ็นมาครับเก็บงานอีกหนึ่งคนครับนั่นคือนั่นไวมอนฮะเอ้าเสียไปสามแล้วแบบนี้ทีมทันด้าครับตอนแรกมาดีๆแล้วโดนทางด้านฝั่งทีมฟอร์คอนได้จับบ้างฮะครับ He got him. Now, can he TP out? Doing a little squirrel hunt. Or, or maybe just run around until charges back up. Oh, man. They're TPing back for everything. They're not going to get him. They're, they're not going to get him. They're trying to hit him with a dragon tail. Oh, they do. And the stun goose is going to get him. All right. Well, I mean, he pulled a lot of heroes back here and still traded one for one. Right. scores in the current fight. Just might help them weather through the <laughs> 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 <acus> <laughs> Getting close. แล้วก็เซนที่เด้งกับบอร์ดเด้งครับหักบอร์ดทิ้งไปฝั่งนั่นท็อปสันรออยู่ครับเหลาโรชาลาเพียวก็มาตัดบอร์ดแล้วก็เอาเอจิสไปฮะเกับแล้วสิวทุ่นเทามัสติสปอร์ตสันเรไปเวฟฟอร์มาครับคุกกี้ครับช่วยงันออก เดี่ยวรู้เปล่าเลยด้านนี้ครับเพียวจะกลายครับซีคิงมาต่อไล่ครับที่มาลีนครับท็อปสันเวฟฟอร์มมาบิงหลบไปเสี้ยววีครับมาลีนแล้วก็นี่กระสุนตามหลังไวมอนไวมอนก็ตายดีครับเจอเดวิดครับจะดั้นคือ โ,โอ้ยังไม่อยุดแค่น oh. ั at oh ้นนะ D.K. บอกควักต่อจัดการนักท็อปสันไปจนได้ครับ d o บ b l e Q ครับได้มา4ตัวครับทางด้านฝั่งทันด้าครับโดนไปครับเอทีเอปโดนคลิปเนี่ยอีโคราได้มาสันเลไปก็ไปเปิดนะสวิรตเบเกอร์ครับเบดเมลสะท้อนไปครับไม่สนใจเอทีเอปอยากยิงก็ยิงไปครับ They'll be able to get that one. now he got secure more. I now, mean, uh, uh, he speed. Challenge the centaur. That's it's just a hero with too much HP. Nice four staff down to low ground. grid is going to get charged up, though. A vacuum that hits the dragonite from the high ground. They try and beat him down, but more four staffs and a supernova to cover their retreat. Falcons using the mobility very well to their advantage. Got a buyback out of 9 class. been Isbert, Isbert, the kiting. 8K 8K อาจจะต้องหาเหลี่ยมในทีมไฟล์เรื่อยครับก็ยังดีนะที่เขาปีไฟกันไม่ได้หมุนฝ่าชาติเนียนมาครับทีงหน้าองของฝั่งฟินิกส์แล้วก็นเนเธอร์สไตล์งัดมาเวฟฟอร์มมาต่อเผียวบอลปิดงานทางกานฝั่งเซนคิงไปอ,อ,อีกหนึ่งเคียวดึงเงินกลับมาให้ได้จะขึ้นบ้านเลยหรือเปล่ออาครับทางหน้าองของฝั่งทีมทันด้าครับโอ้โว มาเอิมาครตอมลงต่อหรือเปล่าไปชาบชูเตอร์ครปากฮิวให้อะรอดไปคร<ล>ับผอ้โรชานต,ต่อขึ้นบ้านแบบนี้เอจีดอยู่ที่ยังด้าอ่ะเพียวมอฟฟิงครับ นำอยู่ 20k เแล้วก็เดินมาต่อครับเปลี่ยนเป้าหมายไปเอาแนวหลังโดยเขาชารักเน็ตกวาดนิดหน่อยครับข้อบมาในวันนี้คอดาวเตมหัวด้านฝั่งมอฟปิ้งยาอนเสียนเอจิโซมีมะท่อไปสเลเปิดค้าครับแล้วตอนนี้ควักย้ำลงต่อนิวไฟล์เสัดมาเวฟฟอร์บออกครับซูเปอร์นวอีกราดได้ไปเปิดอีกทีหนึง be another Counting push and Pure gets too aggressive. They pay the price once again. Tundra, they are settled on trying to hit the high ground, and twice this game, pure jumping up there punishes the whole of Tundra. Four <laughs> staves win you games right here, as you go deep in these lands, and this game shows you why the ability to bail out heroes and force over extensions. มี a อ p l i f y Damage ด้วยฮะอยากจะเล่นอยู่ครับแต่ว่าก็ขอแบบเช็คให้กล่าก่อนไม่ได้วิ่งเข้าไปเปิดก่อนฮะเขามาแบบนี้ล็อกไปครับเวฟฟอร์มออกมาต่อบบอสวิก้าเปิดไว้ครับสไลด์ดับเบิลช่วยนั่นดีไว้ก่อนฮะเซฟกันดีเรื่อยๆครับบอกแล้วก็สาดกระสุนครับสวนมาครก็เพียวก็ยังไม่มีใครตายครับ ทำการวางคอดาวไปครับแยกย้ายกันก่อนเดี๋ยวราโลชานะครับโลชานเข้าไม่ับแต่พรุ่งนี้เริ่มหกโมงเย็นนะดาวก็เทลเปิดครับแล้วก็ทางด้านตัวของฝั่งนายคาร์ดเรียบร้อยค ถ้าฝั่งทางนั่นมาลีนก็ดามเมจเริ่มแบบโอเคแล้วนะแล้วก็วอดดักได้ดีก็ฟอรคอนก็เลยโบกครับนักสำรวจไปในายคลาวฮะ W พรุ่งนี้วันสุดท้ายใช่ครับผมพรุ่งนี้ชิงสายล่าง18นกา6โมงเย็นครับแล้วก็4ทุ่มนรอบชิงเอจิสไปครับทางด้านใจโรเตอร์เงินนำอยู่15เครนี่โทรศ่ายเวฟฟอร์ม,รม,มระอะโยนฟื้ขึ้นมาต่อฮับลอดไปได้แล้วก็เป็นทางด้านฝั่งไดคาร์ล่วงครับอา่าเพียวพยาวจะไปงัดใส่ด้านใจโรใจโรอถอยครับเอาไปลูดสองทีพร้อมดาบทองด้ป่ะ น่าจะต้องดาบทองเลยจับตายได้ดึงหรือเปล่าเพียวเวฟฟอร์มไปเอา้าโดนดักมาแบบนี้บทจะเสียก็เสียง,ง่ายๆเอา้าเปิดมาครับสากระสุนไปครับเจสกิเตอร์สกิเตอร์บอกว่าไม่มีเวลาให้เสียใจครับมอฟฟิงไม่มีซื้อเกินนะ่ถ้าเขาลองลองเช็คดูนะน่าจะรู้ว่ามอฟฟิงเงินไม่พอบอกเขาถมเลยครับทางด้านตัวหองฝั่งทีฟอลคอนนะ ดาวก็เทลโมงมาแล้วก็รวบมาสีครับจังหวะน,นี้ด้าโดของฝั่ง <4 S 1> ATF ก็ T เข้ามาขั้นคืนเหมือนกันแม้ว่ากำแพงจะแข็งแกร่งสักแค่ไหนเขายังยงนนนืนกันไหวทานด้นทอมสันก็ามารีเชเดอร์จอกกอดปอบไปทั้งน้้นตัวของฝั่งโฟคอนไม่ร่วงครกลาย่าทอมสันโดนรวบซะเองครับแตกพายครับมีซึเกิดครับทางด้นทอมสันชาเดร์เน็ตเข้ามาผมท่านฝั่นงนายคลาสไงตัวอีกร้าได้เปิดมาซินายคลาสกดเครื่องาเดินทาวเวอร์กันไวครับผมแล้วก็เสียเดินฝั่งเอจิสไปดาโนของฝั่งนี้ครับสกิเตอร์ ยังไงครับยิงบทไปเรื่อยๆสเก็ตเตอร์ปัดกระสุนมาชาร์กเน็ตกัดสตัวเหมือนกันครับจะร่วงหรือเปล่าจะร่วงไหมกัดฟันตีน,นั่นฝังโทรนไปเรียบร้อยครับเป็นดา้โดของทีมฟอลคอนชนะไปครับ<อ>ไม่มีเกมสาบหล้พี่ท็อปครับล่วงสายล่างไปฮะ โอ้โหอาเพียวครับไปเททิ้งครับเกมมันมาอยู่ดีๆครับเกมมันมาดีมากๆครับโอ้ไม่มีซื้อเกิดครับมอฟิงถ้ามอมฟิงอยู่เนี่ยอาจจะพอมีภาพแบบได้ค้ำได้ให้ทางด้านฝั่งไอตัว ท็อปสันได้ยิงหน่อยฮะงงเลยครับ